เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเปิดตัวยืมลุคโทมัสเสริมแบ็กซ้ายจากเลสเตอร์ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสโมสรน้องใหม่ในศึก Premier League อังกฤษคว้าตัวลุคโทมัสแบ็กซ้ายเลือดผู้ดีมาเสริมทัพด้วยสัญญายืมตัวเป็นเวลา1ฤดูกาลจากเลสเตอร์ ก่อนหน้านี้ฟูลแบ็กวัย 22 ตกเป็นเป้าหมายของลีดส์ยูไนเต็ด แต่กระนั้นเลสเตอร์ไม่ต้องการส่งมอบนักเตะให้กับคู่แข่งในการแย่งแชมป์ลีกแชมเปี้ยนชิพโดยตรงก่อนลงเอยได้คืนเวทีร่วมก๊วนดาบคู่ที่เลื่อนชั้นสวนทางกัน ดาวเตะดีกรีทีมชาติอังกฤษชุด U21 จะได้ติดทีมของพอล เฮกกิงเบททัมในทันทีในแมตช์รับมือเอเวอร์ตันวันเสาร์ที่ 2 กันยาเนื่องด้วยเบนออสบอร์น วิงแบ็กขาประจำมีอาการบาดเจ็บพอดี โดยโทมัสจะได้สวมเสื้อหมายเลข 14 และเป็นสมาชิกใหม่รายที่ 9 ของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในซัมเมอร์นี้ ถัดจาก อานิส ซาลิมาน เรนิตาโอเล่ ออสตันทัตตี้ วินิซิอุส ซูซา คุสเวอร์ฮาร์เมอร์ ทอมเดวิด แคเมรอน อาร์เชอร์ รวมถึงยาเซอร์ ลารูชี ตัวยืมอีกรายจากทรัว เดลติรายงานโคพาเมอร์กองกลางตัวรุกของแมนซิตี้ไม่มีปัญหากับการย้ายไปเล่นกับทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างเชลซี แข่งวัย 21 กลายเป็นเป้าหมายของเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์โดยสื่อเจ้าดังรายงานว่าแมนซิตี้ตอบรับข้อเสนอเรียบร้อยเหลือแค่ให้นักเตะเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวเท่านั้น เดลติรายงานว่าพาเมอร์ไม่มีปัญหากับการย้ายทีมครั้งนี้ยินดีพร้อมจะเริ่มบทใหม่กับเส้นทางอาชีพที่ถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ พาเมอร์ได้ลงเล่นแค่ 10 นาทีเท่านั้นใน Premier League ฤดูกาลนี้ โดยถูกส่งเป็นตัวสำรองในเกมเปิดสนามที่ชนะเบอร์สลีย์ 3-0 ที่ผ่านมาลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้ว 41 เกมรวมทุกรายการนับตั้งแต่เปิดตัวกับทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2020 อเล็กซานเดอร์ ซินเซนโกแบ็กซ้ายอาร์เซนอลยกให้โทมัส ปาเต้มิดฟิลด์เพื่อนร่วมทีมคือนักเตะที่รับการประเมินค่าต่ำกว่าที่ควรจะเป็นในบรรดานักเตะ Premier League อังกฤษ สตาร์ทีมชาติกาหน้ามีบทบาทสำคัญในแดนกลางของมิเกล เตต้าช่วยทีมจบรองแชมป์ Premier League แต่ซีซั่นนี้เจ้าตัวถูกจับไปอยู่ในบทบาทที่แตกต่างกันไปใน 3 นัดแรกหลังการมาของดีแคนไรท์และถูกส่งลงเล่นแบ็คขวา ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับเรโอ เฟอร์ดินานด์ว่าใครคือผู้เล่นที่ถูกประเมินค่าต่ำมากกว่า ในศึก Premier League เชซิโก้กล่าวว่า ถูกประเมินต่ำเกินไปผมคิดว่าเป็นโทมัส ปาเต้ เมื่อถูกถามว่าเขาคิดว่าปาเต้ดีกว่าคาเซมิโร่หรือไม่แข้งยูเครนกล่าวว่า ฟังนะผมไม่ต้องจะพูดอะไรที่ไม่ดีเขาเป็นนักเตะระดับโลกเช่นกัน คาเซมิโร่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก 5 สมัยแต่สำหรับผมถ้าผมต้องเลือกคนหนึ่งผมขอเลือกปาเต้ ผมมีข้อถกเถียงในหัวว่าใครคือมิดฟิลด์ตัวรับดีที่สุดเท่าที่ผมเคยร่วมงานด้วยมันอยู่ระหว่างเฟอร์นันดินโญ โรดี้และปาเต้ มันเป็นการเลือกที่ยาก ผมดูเฟอร์นันดิโญตอนที่อยู่ชัคตาและเขาช่วยผมอย่างมาก ผมชอบเขาที่เขาเป็นเหมือนพี่ชาย แต่กับโทมัสปาเตผมไม่รู้สิ เมื่อถูกเปรียบเทียบว่าปาเตดีกว่าทางโรดี้ ทางเซเซนโก้กล่าวว่า ริโอ คุณลองมาดูเขาซ้อมก่อน เขามีทุกอย่าง โรดี้เข้ากับระดับของแมนซิตี้ได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าคุณถอดเขาออกมันจะเป็นแมนซิตี้ที่ไม่เหมือนเดิม ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือตัวหลัก และนั่นคือตำแหน่งที่เล่นยากที่สุด ดอนนี่ ฟานเดอเบกกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับความสนใจจากกาลาตาสลาย ที่แสดงปรารถนาปล่อยกองกลางฮอลแลนด์ออกจากทีม ให้ทันตลาดเส้นตาย ซื้อขายหน้าร้อนในปีนี้ แต่ช่วงที่ผ่านมามีแค่กระแสข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าที่ทุกฝ่ายอยากให้เป็น ล่าสุดมีรายงานจากเดลันติก เผยว่ากาลาตาสลายได้ติดต่อไปหาแมนยูเกี่ยวกับการคว้ากองกลางวัย 26 ปีไปร่วมทีม แม้ทางโรดิยงจากลีเอิงลงสนามเจรจาด้วย รวมถึงสโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่อ แต่กระนั้นกาลาตาสลายก็รุดหน้าไปไวกว่ามาก ส่วนกรณีของเรอัลโซเซดาดได้ลดความสนใจลงไป หากกาลาตาสลายประสบความสำเร็จคว้าฟานเดเบกจะส่งผลต่อการดึงโซเฟียอับบลัดของแมนยูอย่างแน่นอน เพราะแมนยูต้องการปล่อยนักเตะออกไปซะก่อน